อ่าคุณจ๋าเอออยากคอยดูแลแล้วอย่าช่วยแกอย่าช่วยทุกอืม
เอากินน้ำที่กันแม่จะไม่รู้นั่นแหละหมดนั่นแหละน่ะไปจิบติดหมดจิบติดติด
หมาหมดไม่ หาคุณ
ไม่มานั่นน่ะแม่แก้วเดียวนี่แม่ตั้งนี่ลืมนั่นแหละจิบตึงอย่าไปอ่ะก็กินข้าวที่ ไปfromที่กินกากินกายังไม่ไปเลย <laughs> ไปกินกามารอแม่นะ ไหนเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว
อืม
ไหนอ่ะ
อยู่กระเทนั่นแหละ
ไหน
นั่นหนูมองอยู่กระเทแค่พากิน
โอ้เห็นเลยเห็นเลย อืม ก็ต้มเอาแม่กินกา กินนะ
โอ้โหกิน
แม่กินบ่เดี๋ยวต้มมา
กินกินกูไม่กินกิน
ร้อยแม่ตึงแกกินแม่
ไม่เคยกิน
อ่ะ
ไม่เจ๊จ้ะอย่ากินนะ
ไม่ใช่สัตว์ที่มากินเพื่อทางเรากินไป
คุณเล่ามาได้หรอ
เพราะว่ากินร้อย
อย่าฉันเล่นตัวนะพี่โอ้มาเขากินไหมว่าถ้าเขาทำไม่เห็นกินเลย
ลาดนะ
เออถ้าไม่เห็นไม่คือ
ถ้าไม่กินก็คือไม่กินแต่ถ้าไม่คอยกินนี่ไม่ความว่ากินนะ
เออถือว่ากันเราว่าเราไม่กินแต่เราไม่ใช่มันอ้วนคือว่าเห็นก็กูไม่กินปลาไม่มีเกล็ดกูไม่กินแต่พอเขาแกล้งกินอ่าซึ่งนี่เราต้องเลิกเลย
โอ้เย็บน้ำก้อนใช่ไหม
เออ เออต้องเลิกร้อนว่า
จิบ
กันซึ่งถ้าเราไม่ร้อนเราไม่ต้องพูด อันแม้แม้ไม่เหลือได้แต่ว่าไม่กิน กินทุกอย่าง
นึกแม่
เออเนื้อปลาไหลเมื่อ
แม่ นึกว่าจิบน้ำดีดีก่อน
เมื่อปลาไหลใจก็ว่าอยากกิน
เออ
ซึ่งพอเขาแกล้งว่าลองเล่สักคิด
เออ
ถ้ากินได้แต่ว่าหลังคนยังไม่ไปแข็งแค่ถ้าไม่กิน ซึ่งเขาไม่บอกเขาเขาบอกว่าเป็นแกงนี่แกงนู่นกินพับตัวทันทีเลยพี่แจมันนะ
รู้ รู้วันนี้นะไม่กินนะ
ตัวทันทีเลยพี่แจมัน
เออ
ไม่ใช่แกที่แกล้งทำแต่แกว่าทันทีถ้าว่าแกไม่กิน แต่ถ้าเคยกินแล้วเออ
ไปยังกับจิงกา เลยไม่ไปไหนอะแม่
นะ
สงสัยมันเตี้ยเราต้มแล้วมั้ง
ดูมัน กินกาเอ้ยอยากคอยคุณเลย
เนี่ย
คุณช่วยแก้แล้วก็เลยเลยจุ๊บ สักโบป๊อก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 สักโบเพี้ยเพี้ย
เดินแม่เลือดอะไรน้ำจิบอีก่อน
ให้ทำไร
นั่นนะจิบอีก่อน
แล้วก็จำได้ไหมนะ
จิบใส่ตัวขึ้นเลย จิบไปมันหมดเลยตีแก้วนี้ออก
เดียว
เออ
เหมือนนะก็ไม่ใช่ดีก็กินดี
เออนั่นก็หมาเพื่อวัดแก้วข้าวเจ้าแก้วมีเสียแก้วเย็ดแก้ว
เหลืองแกมาบอกแค่แกมาบอก
อืม
กินนู่นกินนี่นะ
กินนู้นจังนั่นกินนี่เสียน้ำกับกัน ง่ายดี น้ำพัก โอ้เออเห็นไหมมอดเห็นไหมอ่ะเออแต่คนไม่ชอบน้ำเราก็ไม่ใช่ชอบหรอกกดนั่งมันขี้ลืม อ่าเห็นไหมมดอ่ะตีทำไมตีกิกาก็ได้เลยทีนี้
คือไม่ต้องบังคับ
ไม่ใช่บังคับนี่เราแนะวิธีกิน
กิน เออ ว่ากินได้แต่ถ้าคนแค่กู้ก็บังคับถ้าคนที่
อ๋อนี่นี่เรา
มาที่กินไม่กิน
เออนั่นเนี่ยเราดูไอ้นี่ใช่ไหม <laughs> ประชดไม่กิน
เออ เราก็กินได้
ที่เอาหนาไง
ไม่ใช่เด็กเขาจะบอกว่ากินกินไม่กินน้ำได้
แต่มันลืมที่เราบอกมันลืม
แต่ว่าเราที่กินไปเรื่อยแล้ว
ลืมกินเออ
แต่ที่ได้ตัวมึกมึกแล้ว
ไม่ใช่เด็กแต่มันลืมกิน
คันที่เอารถเดียวมัดแก้วหลังที่กินข้าวรถเดียวมัดแก้วมากินได้
เออ เออแล้วนี่โต้ไม่ให้จิบอันนี้เราไม่ได้บังคับเนี่ยเห็นไหมมด
โตโต
เออ <laughs> ไม่โต้ที่ลุงป้าคน ว่างไป เนี่ยที่แบบนี้ได้กินน้ำ นี่
ต้องให้ไปมองกินรู นั่นก็แค่กินรูแต่ปลายยอดต้องทางต้องนั่น นั่นปลายลงมานู่น
เจ็บโค้ง
นั่นน่ะที่ดูกันน่ะ ได้
โอ้ยกล้วยกล้วยนั่นกล้วยตั้งบนนุ่น
อ๋อ ลมไม่มีเลยอยู่ในเสีย ไม่ไม่ไม่หวนนะ คน
ไปจักกินมากไม่กินไหนนี่น้ำข้าวกินแล้วเรียบร้อยวันนี้